สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Natty Handmade อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ Natty มีวิธีทำดอกไม้นะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ ดอกไม้ที่ Nat จะนำมาฝากวันนี้เป็นดอก Daisy นะคะ รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ บอกเลยว่าทำไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง วันนี้นะคะ นัทเลือกใช้กระดาษสามสีด้วยกันนะคะ จะมีกระดาษเครปนะคะ หรือว่ากระดาษย่นนะคะ อันนี้ สี่สิบ แกรมนะคะ ความหนานะคะ สีเหลืองค่ะ ส่วนขาวและสีเขียว นัทเลือกใช้เป็นกระดาษ crepe paper ความหนา หนึ่งร้อยสี่สิบ แกรมนะคะ แล้วก็จะมีไม้บรรทัดค่ะ มีกรรไกร มีกาวค่ะ แล้วก็จะมีลวดนะคะ แล้วก็จะมีปืนกาวค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีปืนกาวไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถใช้กาวตัวนี้อย่างเดียวก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ ตัดกระดาษสีเหลืองนะคะ ความกว้าง สองเซนติเมตรนะคะ ความกว้าง สองเซนติเมตร ความยาว ห้าเซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการยืดค่ะ หนึ่งชิ้นนะคะ กระดาษเกสรสีเหลือง หนึ่งชิ้น แล้วก็ตัดกระดาษสีขาวนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัดให้เป็นกลีบอย่างนี้ค่ะ ทั้งหมด สิบ ชิ้นนะคะ เสร็จแล้วทำการดัดนะคะ เบาๆค่ะ ขั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ ตัดกระดาษสีเหลืองนะคะ ให้เป็นเกสรนะคะ ด้วยการพับแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดซอยนะคะ ต่อไปเราจะประกอบแล้วนะคะ ถ้าใครไม่มีปืนกาวนะคะ ใช้ กาวลาเท็กซ์ธรรมดาได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการปัดนะคะ ให้ดูฟูๆค่ะ ต่อไปเราก็เข้ากลีบเลยนะคะ เราจะทำทั้งหมดสอง ชั้นด้วยกันนะคะ ชั้นแรกจะใช้ห้ากลีบ อันนี้จะเป็นชั้นแรกค่ะ ต่อไปเรามาทำชั้นที่สองกันนะคะ ชั้นที่สองเราจะเริ่มสับหว่างค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนอยากทำมากกว่าสองชั้นก็ได้นะคะ เอาที่เราชอบเลยค่ะ ดอก Daisy นี่ถือว่าเป็นดอกไม้เบสิกเลยนะคะสำหรับการเริ่มต้น ที่จะทำดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ เพราะว่าอันนี้จะค่อนข้างง่ายค่ะ ถ้ากลีบไหนไม่สวยเราสามารถแต่งได้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเรามาพันก้านกันค่ะ กระดาษสีเขียวนะคะ เราจะตัดตามแนวขวางนะคะ เส้นเล็กๆประมาณหนึ่งเซนนะคะ เสร็จแล้วทำการยืดค่ะ เพื่อที่จะทำเป็นฟอลลาเทปนะคะ สำหรับใครที่มีฟอลลาเทปก็ใช้ฟอลลาเทปได้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำการพันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมื่อเราทำได้เยอะๆแล้วนะคะ เราก็มาปักใส่แจกันอย่างนี้นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ดอกไม้ตกแต่งบ้าน ที่เราสามารถทำเองได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สวยไหมคะ และคลิปหน้านะคะน่าจะ ทำดอกไม้อะไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ